ไปตามกันมา แสนสุขใจ คน
เฮ้ย
ควาย
เฮ้ยสูทสีดำเลยเหรอวะเก่ายังวะ โคตรเก่าอ่ะไอ้เหี้ยใส่สูทสีดำอ่ะเก่าจริงเก่าจริงเก่าจริงโคตรเก่าอ่ะ
เขียว
เขียวที่อะไร
ตัวใกล้
ดำ
เขียวขี้ม้า
มึงอ่ะมึงยืนมึงไปยืนอ่ะมึงมึงเอาคุณมึงไปยืนกับ
แต่ตรงเนี้ยดำพรึดอะตอนเนี้ยตรงเนี้ยดำพรึดอะตรงเนี้ย
เอ็ม
ใครมองเขียวตามเหล่ปะวะ
เอามาจากไหน
เลข
ว่าง
หนึ่งห้าแปด
จะไหน
ดีครับพี่ชาย
ว่าไหนเจ้ยเฮ็ดหยัง
มึงให้ไม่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 มึงมึงทำเพื่ออะไรให้กูฟังฟังซาวเสียงลูกมึงเพื่ออะไร
มันมันบ่เห็นเนาะภาพมันบ่ตรง
มึงมึงเอาเหล็กมาติ
เลขเลขเลข วะเอะเอะเอะ
หมอพี่มีเหล็กขายไหมครับพี่
หน้าเหมือนคนจีเหล็กปะ
โอ้ยพอพี่
สาวสาวสาวเซาเตอร์
อ้าวยิงผมไหมพี่
ไม่สนิทจะติดตลก
ฮะ พี่อะไรผมโดนตีพี่ พี่อะไร พี่
อ๋อ
อันนี้ใครอ่ะ ไอ้นี่มันบิดเหล็กมึงเหรอไอ้แจ็ค
ผมทำอะไรผิดเนี่ยพี่ ทำอะไรผิดอ่ะอุ้ยพี่โทรศัพท์ผมไม่มีแล้ว
ไปทำอะไรมา
ไม่ได้ทำอะไรเลยครับพี่ผมผมแค่ถามว่ามีมีไอ้มีเหล็กขายไหม โอ้พี่หมดตัวแล้วเหรอพี่ไม่เอาครับผมขอโทรศัพท์ไว้ได้ไหม
หน้าตา
พูดเพราะเหรอ โอ้โหเออ
สวยแท้ๆไอ้เฮียนี่อยู่ดีไม่ว่าดีนะ
ถามไม่จุกว่าไปอยาก
และพี่อัดสิบ
มันต่อยลมใส่กูไอ้เหี้ยเนี่ยเมื่อกี้
ใช่เหรอ
อ่า
เออ
ไปไปไป
แล้วเจอ เฮ้ยเก๋เก่าว่ะไปไกลดิ
แต่มองไกลๆอ่ะมัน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 สีดำเลยเว้ยไอ้โซ่
ใช่ มันไม่มีใคร
รักษาสี
มาชิด
สูตรไว้ไม่ได้
มันมันยืนชิดยังไงมันมันก็ดูเป็นสีดำ
ไม่ต้องเรียกตัวเองว่าดาก้อนหรอกเรียกว่าไส้เดือนดินอ่ะไป
คะ ชื่อยายหนูค่ะ
สีมันทึบไปอ่ะ
เอาจะใบน้อง
ใช่อ่ะ
น้องเชลซี
ไอ้คนเก็บขยะเหรอ
พี่ป่ะ
ตลกอะไรล่ะต๊อบ
เชลซีอย่าทะลึ่ง
นี่ก็ด่ากันเลย
พี่ไม่ตลก
พี่หน้าพี่ตลกกว่าต๊อบ
ไอ้ขุดเหมืองเหรอ
ไอ้ไทยนั่งหน้าให้หน่อย
หน้าพี่ตลกไหมครับ
ใคร
ไม่
ต๊อบ
คูดรองเท้า
รู้จักกันเหรอ
เร็ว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 ไทยน้อง
โอเคเผื่อมีอะไร
เออ
ใครอ่ะรู้จักกันเหรอใครอ่ะวิวเหรอ
มันล็อกไปเยี่ยวเลย
วิวแน่เลยใช่ปะ
ผมไม่กล้าบ้าไม่กล้าบ้า
เดี๋ยวรอก่อนนะ
ใช่ปะ
ไอ้แจ๊คมันล็อก
ถ้าไอจูอยู่นี่ก็วิวแหละ
นี่น้อง
เอออย่าเผลอละกันแค่นั้นแหละ
แบบข้าเหยียบศพเองให้ป้าเองไปดูอะ
อะไรนะ
อย่าหัวเราะนะวันนี้ผมเอาจริง เย้เย้
ไอ้หนุ่ม
เย้เท่จัด
กลับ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 
กลับลงมาพวกเองอ่ะ
เขาชุบแล้วเขาชุบแล้วชุบแล้ว
ไปทำมาไปทำมา
ตอนแรกจะพูดว่าอะไรหรือวะตอนแรกผมจะพูดว่าอย่าตลกในวันที่ผมเอาฮาอย่าเสียใจอะไรก็ไม่รู้
เฮ้
ไอ้หมาไอ้หมาได้บัตร
หน้าตาเหมือนหน้าตาเหมือนอะไรหน้าตาเหมือนสับปะรดไอ้ควาย
เอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตัวรองหมึกบ่นกูอะไรวะไอ้ตัวรองหมึกไอ้เนี่ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่นะครับโดนอุ้มโดนโดนอุ้มพร้อมกูแต่ว่าเออไอ้ควายไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
จ้องเล่นกูอยู่อ่ะมันจ้องเล่นกูอยู่อ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
มึงไปภาษาสับใส่มันหรือเปล่า
เออ
กูกูเคสเปย์กูยังมันยังช่วยกูบ่อยกว่ามึงอีกอ่ะกูโดนเคสเปย์มาห้ารอบอ่ะ
กูกดตรง stadium อ่ะประมาณเจ็ดเคสอ่ะเคสตำรวจอ่ะตำรวจไม่ไปอ่ะ
เขาช่วยกูไง
มันของมึงตรงตรง stadium หรอ
เอามึงอยู่ stadium แล้วมึง
สำคัญกว่ามึง
ก้าวนั้นนี่ใช่ปะ
เพื่อนแม่งเหินเพื่อนแม่งเหินกันไปไม่ได้มึงรู้ปะ
เออผมรู้แล้วเจ็ดแปดเคสอ่ะ
เฮ้ยเหรอเฮ้ยเหรอ
ไอ้เหี้ยกูบินอีกแล้ว
ใช่เหรอ
เปิดเพลงนั้นบินเลยเหรอ
กูบอกแล้ว Pop Smoke มันแรงไอ้สัตว์
เขาเขาซ่าเองนี่
ไม่บินแจ็คไม่บินไม่บินแจ็คไม่บินไม่บิน
พี่ลองแล้วน้อง
พี่ลองละ
โอเคหลอดหลอดเลือดหลอดน้ำอาหารหาย